ก็ตอนนี้เจอปลากับปลาอุ้ยเสียงหลง <laughs> เสียงหลงเสียงหลง
เสียงแหบไปแล้วเลย หลบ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 
อุ้ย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 ลาวาลาอู
โอ้โอ้โอ้ เอาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อู้อู้อู้จะ อุ้ยอุ้ยลาวา ใช่ปะ เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
ภาษา Nether เอาโอ้โอ้เยอะเลยว่ะเยอะเลยว่ะโอ้โหเยอะเลยโอ้
โอ้โห โหกลับกลับไปแล้ววะ โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมภูมิFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดหก ตัวเต็ม อี พี ที่ เจ็ด อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ให้อาหารไก่อยู่แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็จะไป Nether เหมือนเดิมฮะก็จะไปตะลุยหาปราสาทแล้วก็หาป่า ป่าแดงให้ได้ครับ ซึ่ง Nether เราก็เจอแค่ สอง biome นั่นก็คือเอ่อ biome ผมจะเรียกตามพี่แท็กเกอร์สิบแปดสองหกแล้วกันนะ biome ขี้เถ้าครับ biome warp นะครับผมนะ ซึ่งก็วันนี้ผมก็จะไปคนเดียวครับไปละ
เดี๋ยวดิ
<laughs> อ่าวันนี้คือพี่เฟิร์สเขาว่างพอดีครับผมเขาก็เลยมาเล่นกับผมแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสต็อกโฟโต้คนเดิมนะครับผม
เออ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  อ่าจะไปช่วยตะลุย Nether นะครับ ซึ่งเขาก็ได้วางเตียงนอนใกล้ๆกองแร่เลยนะครับ เหมือนหวงแร่
ไม่ได้หวงอ่ะนอนข้างเตาอ่ะ
เออ ก็ไปไปกันเลยไหมตอนนี้เราเตรียมของเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยไป
ธนูก็ก็มีลูกแล้ว
ลูกที่คลอดออกมาจากโรงพยาบาลนะนะ
ด้วย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไป ไปตะลุย Nether กันเถิด
ไป
เอ่อถามว่าทำตัวไอ้ช้ายังก็ทำแล้วครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ
เข้าทางไหนวะอ๋อนั่นไง
อ่าป่ะ คือมาโซนสัตว์ทีไรมันแหลกทุกทีเลยวะ มันเริ่มเกิดเยอะแล้ว
ไม่แหลกเลย
มันเริ่มเกิดเยอะแล้ว
มา ฆ่ามันสักตัว
จะฆ่าอยู่
โอ้โห ยังไม่มาเลย <laughs> ยังไม่มาเลยเข้ามาพร้อมกันโอเคมาแล้ว
โอ้ยไฟไหม้
โอเคมาจากไหนวะ
ไฟไหม้ โอเค
โอเค
ก็นี่ครับ ผมได้ปักท็อตไว้เนี่ย เออ แล้วก็แหลกมากเลยตอนนี้
ทำไม Nether มันเป็นแปลกๆวะเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็ผมได้ไปศึกษาเรื่องพวกเออ พวก Nether มาแล้วนะครับผมเฮ้ยพี่เฟิร์สเก็บไอ้แม็ก magma cube ดิ
เก็บแล้วเก็บแล้ว เออใครตีวะ
ก็ผมได้ไปศึกษาเรื่อง Nether อะไรมาหลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งก็ biome นี้ก็เป็น biome ขี้เถ้านะที่เรียกตามพี่แท็กนะครับ <laughs> นะ ก็ รู้แล้วว่าไออะไรเกิดใน biome ไหนบ้างนะครับ ซึ่ง biome สีเขียวนี้มันจะเป็น biome ที่ปลอดภัยที่สุดใน Nether ครับ ซึ่งจะมีแค่ Enderman เกิดแค่ตัวเดียวนะครับ จะไปมองหน้ามันนะ
ตกหลุมเมื่อกี้เกือบตกหลุม
โอเค เราจะตามหาเดี๋ยวจำพิกัดไหม
จำจำ
จำพิกัดแป๊บ
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้ว
ก็ที่ครับผมได้ปักท็อตมาสุดแค่ตรงนี้เอ้ย เจอทอง
โดดไม่ถึงเลย
พี่เฟิร์สได้เอา pickaxe มาไหมเนี่ย
เอามาเอามา
เออ
เยอะอยู่
pickaxe เลย
หินแล้วก็เหล็ก
ทำไมไม่เอาเอาเอาเหล็กมาอยู่ ก็ตอนนี้เจอปลากับปลาอุ้ยเสียงหลง <laughs> เสียงหลงเสียงหลง
เสียงแหบไปแล้วแหละ โอเค โอ้ สวยดี
นี่ คราวที่แล้วยิงไม่โดนครับเก็บกดมาก คราวที่แล้วใช้ธนูได้กากมาก
เฮ้ยอะไรเนี่ยแร่อะไรเนี่ย
แร่ไอ้แร่ทองโกนาเก็ต
อ่ะเก็บ
ขุดขุดไป เมื่อกี้ขุดไม่หมด
เฮ้ย อันนี้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ไปเยอะเลยนั่นเนี่ย
อ่าเราเจอโอ้เจอ pig ซอมบี้แล้วก็ ซอมบี้เอ Piglin เออ
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับอย่าไปตี Piglin นะพี่เบิร์ต
ไม่ตีไม่ตี ขุดแร่ตามหลังอยู่
อุ้ย
เอ้า มันตีเราเอง
เอ้ามันตีแล้วผมทำไมอ่ะ ผมก็มีทองอยู่นะ เดี๋ยวนะ
ตีมันตีมันเลยไหม
เดี๋ยวนะ
ตีเลยไหม
อะไรเนี่ย ผม
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ตามแล้ว โอ้เอาไปละ ไปนู่นละ
อะไรวะ
ไปนู่นละ
ครั้งที่แล้วมันทำไมไม่ไม่ตีเราเนาะเดี๋ยวนะ อ๋อเราเราไปขุดทองมันหรือเปล่า
หรือเปล่าอ่ะใช่เหรอ
ใช่ไหม
ยาขุด
โอเคตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ มาซึ่งอยากรู้ไหมผมไปเอาอะไร
เอาอะไร
อ่าไปเอาเบ็ดตกปลามา
อ๋อ มาตกปลาในนรก
จะบ้าเหรออุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ เออ
<laughs> ตกจนได้ เฮ้ย โดนไฟ
อะไรเฟิร์สตกเหรอ
โดนไฟ โดนไฟ ไฟกระโห้ยิง
เอออ๋อโอเคได้ยินเสียงแล้วซึ่งผมก็ไปเอาเบ็ดตกปลามานะครับเดี๋ยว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 จะบอกทีหลังว่าทำอะไร
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
เออเรียบร้อย โอ้
อยากตายนะใช่ไหม มา เข้ามา มาดิ มา
ใจเย็น
มาดิ
โอเคมาตอนนี้ก็เจอตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะเออว่าเอาลืมเอาเบ็ดตกมามาลืมเอา saddle มา
อ้าว อันนี้อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ที่ขี่อ่ะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็คือจะขี่ขี่ไอตัวนี้ได้ไอตัวแดงๆที่มันเดินบนลาวาเห็นไหม
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยตัวนั้นแหละ ถ้ามันเดินบนเอเดินบนบกอ่ะมันจะหนาวแล้วมันจะตัวสั่น
แล้วเราตีมันได้ไหม
ตีได้แต่มันไม่ทำอะไรเราอยู่แล้ว
เอาเหรอ
อืมมาข้ามสะพาน cobblestone มา
เฮ้ยใจดีอ่ะ ไม่ทำอะไรด้วยอ่ะ
ข้ามสะพานมา ข้ามสะพานมาเด้
ขุดแร่อยู่
มาเด้
ใคร <laughs>
เร็วข้ามสะพานบน cobblestone มา
มา มาแล้ว
จะไปหาทางนู้นมันจะมีไหมลองไปหาดู
ไปเด้อ เดี๋ยวกินปลาก่อน หิว
saddle อันเป็นที่อ่านนั่งครับ
ไป
มันมีมีอะไรไหมนี่ทางนี้
มาเลย สลาม
เจอแต่สลามเนี่ย อุ๊ย เจ็บ
เอ๊ะโดนแล้ววะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอแต่สลามแบบรุ่นกลางๆนะไม่เจอสลามโอ้อันนี้ตัวใหญ่แล้ว เอ้ยเอ้ย
อ่ะจัดการไปเลย
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ เออมาตัวนี้เออหลบเฮ้ย drop drop
ดรอปดรอป
เออโอเค drop ว้าย เอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาสู้เหรอสู้เหรออ๋อลงไปข้างล่างเลย
โอ้ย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 โอ้โห
โอ้ โอ
โอ้
้
โห
ตาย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 
ระวังตกลาวานะ
เกือบแล้วไม่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างล่างเลย
โอเคครับ
โอ้โหอยู่นี่เลยเหรอ
เกลียดไอ้สลามตรงที่มันแยกได้เนี่ยแหละอะ
ตีก็ไม่เข้าด้วยนะ
โอเค ตรงไหนอีกอะ
โอ้ยมันลงลาวาเองเว้ย
อะไรลงลาวาเอง
ไอ้สลามมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อ๋อ หลัง ตาย
ไปคือ
ปะ โอ้โหนี่มัน <laughs> ทางนรกหรืออะไรเนี่ย
อ๋อมันก็นรกไม่ละ
ครับขอโทษครับ
มันก็นรก เก็บลูกธนูโอเค
โอเคปักท็อตไปด้วย
โอ้ถัดสลามอีกแล้ว
อุ้ย
หลบก่อนหลบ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 
อุ้ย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 ลาวาลาอู
โอ้โอ้โอ้ เอาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะ อุ้ยอุ้ยลาวาว้าว
อยู่ไหนวะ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 โอ้
เจ๊เจ๊
เอาใครดันหลังวะเนี่ย
โอ้โหมันกระโดดโคตรโคตรสูงอ่ะ
ไปไหนแล้วโอ้โหอยู่ข้างหลังอืมโอ้
โอ้โหมันกระโดดโคตรสูงอ่ะ อุ้ย
โอ้ไม่ไม่เห็นมันเลยอะตอนเนี้ย
หลัง โหโดดโคตรสูงอ่ะ
ตาย ตาย
โอ
ไอ้พวก้นี้นี่ ตายกันยังไง
จะตายแล้ว
นี่นะ
จะตายแล้วโอเค โอ้ย
โอ้
<laughs> ก่อน
ย เด้งใส่หน้าเลยโอเคไปเคลียร์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปักท็อตก่อน
เคลียร์แล้วอ่ะปรับ
แป๊บหนึ่งนะคือผมตกลาวาตรงนี้ผมขอเอาอะไรอุดแป๊บหนึ่ง
นี่บันไดหรือบันดัน
กระได
โอ้โหอันนี้ตบมุกไม่ด้วยเลย
อ่าสลามอีกแล้ว Enderman
ลุยเลยไหมสลามอ่ะ
คือ Nether มันเหมาะสำหรับไอ้ฟาร์ม Ender Pearl นะครับ
อ่ะลุยสลาม
เออ เออ อาอาอา อา เออ
อ่ะโคตรดังเลยอะ
<laughs>
มาดิโอ้ยคู่คนละคนละคู่เลยเอาตีใครด้วยวะเนี่ย
อย่าตี Enderman นะ
มันหลงตีแล้วว่ะชิบหาย
เว้ยพี่คอบี้มาขวางทำไมเราโถ่เอ้ย มาโถ่เอ้ย
อันนี้เกียร์สลามไป
พิกซอมบี้อย่าจะโอ้โหพี่เฟิร์ส
มาเต็มเลยเหรอ
สวยแล้วว่ะ สวยแล้ว
กลับบ้านไปก่อนเลยกลับไปก่อนเอา เอา
ไปแล้ว
หนีตาย หนีตายเลย
ช่วยด้วยเอา Enderman ตามมาทำไมเรา
ไป
เจอสลามอีกแล้ววะ
ทำไมสลามมันเยอะจังวะ
มันจะมีปราสาทในเอออะไรนะใน biome ขี้เถ้าอยู่ครับมันเป็นปราสาทไอของ นี่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะ เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
ภาษาเนเธอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออปราสาทของใบไอ Piglin อะ
กูไปยากไปทางนี้
เป็นหนึ่งนะบล็อก
นั่นอ้อมอ้อมดิอ้อมดิ
บล็อกสี่หมื่น ขอเวลาขุดสักครู่ครับ
อ้อมแบบอ้อมอ้อม
พี่ <laughs> เฟิร์สขุด netherrack หน่อย
นี่แล้ว
ขุดหน่อยขุดหน่อย
ทำไมสลามมันตามเราวะ
ขุดให้พี่แอ๊กฟังเลยหยอกหยอก
โอ้ยเกือบตกโอ้
กดกดกดย่อไว้กดย่อไว้
ชิปชิปชิป ฉันมาทำอะไรที่นี่
อึ๊บลงไปเลยแล้วกัน
เอา
โอเคเกือบตายเนี่ย
ปักทอดไว้ปึ๊บ
ใช่ไหมมันคือปราสาทใช่ไหม ใช่ไหมวะ เหมือนได้ยินเสียง
คิดว่าใช่
ใช่คิดว่าใช่เหมือนกันโอ้ยโอ้ย อึ๊บปึ๊บ
โอ้
เอ๊ะมันเข้ายังไงวะ
ไม่รู้ดิเข้าไปยังไง
ใช่ครับมันมี Piglin เกิดตรงนั้นนะแปลว่าใช่เลยแหละ ใช่แหละพี่เฟิร์สใช่เลย
แทนแทนแทน ถึงแล้วอ้าวเข้าไปทางไหนวะ
ไม่รู้ดิขุดขุดได้ไหมนี่ เอ่อแป๊บนึงนะพี่เฟิร์สเดี๋ยวระวังตกลาวานะ ลอง
ระวังตกแต่ว่า
ผมจะลองขุดดูนะ มันมีอะไรไหม มันเป็นเฮ้ยอะไรนี่บล็อกอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้โหไปไงวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยปากเขา
อะไรอะไรอะไร
เอาเอา
ปลาเกตื้น <laughs> เอาเลย
โอ้
เฮ้ยใครวะเนี่ย
โอเคเรียบร้อย
ใครวะเนี่ย
ไหนใคร ไหนวะเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาไปนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ใครวะเนี่ยสวัสดีครับ คุณลุง
คุณลุง
ลุงมาจากบ้านไหนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาทำไมอาหารมันหมดเร็วจังเลยอ่ะ
เหลือสิบเก้าอันตอนเนี้ย
ไม่หมายถึงหลอดอาหารอ่ะมันหมดไวอย่างเลยมันลดเร็วอย่างเลย
ตอนนี้เหลือปลาสิบเก้าชิ้นนั่นแหละจากสามสิบ
อ๋อใช่ครับ Piglin ครับ
สวัสดีครับคุณลุง
มันจะพยายามฆ่าพี่เฟิร์สหรือเปล่านะ
โอ้โหกลัวว่ะ
เอ่
ถ้าผมสอยนะผมสอยนะ
อ เอาเลยใส่เลย
สอย <laughs> สอย
นี่ <laughs> เอาเลยเอาเลย <laughs> เปิดศึกเปิดศึก
<laughs> สอย
เออ
ไปต่อไปเอ้าเฮ้ยเกิดอีกเหรอ เฮ้ยยังไม่ตาย นี่นะ เฮ้ยยังไม่ตาย
คือมันมันโกรธแล้วครับมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
สอย
มีไหม
ไปไหนวะ
มันโกรธแล้วครับมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
ไปไหนแล้ว ต่อไปต่อไป
ได้ยินเสียงอยู่นะ พี่เฟิร์สแป๊บนึงนะพี่เฟิร์สรออยู่นี่นะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้
มันหายตัวได้เหรอ
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่อยู่นี่
มาดาบอยู่ไหน
เอ้ยมันมันไม่ยิงผมอะ
มันจะฆ่าคัน
โอ้ไม่น่าขุดเลย
เอามาดิมาดิสู้ไหมล่ะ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 
เอาดิเอาดิเอา เฮ้ยอันนี้คือทางเข้าพี่เฟิร์ส
นี่เหรอทางเข้า
เอ
อ๋อเจอ้ทางแล้ว
ย
มีใครอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ผมมาซื้อน้ำปลาครับ
สวัสดี อ้าวทางตันวะเนี่ย อุ้ยตกใจ
ยังยังยัง ขุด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 
ไม่ไม่มีอยู่อ้าว อ้าว
สวัสดีครับ เอา
โอเคกลับกลับกลับ
กราฟมา
เอาจะขุดทำไมล่ะ
มาเฮ้ยนี่ไง
มีกล่องไหม
โอ้โอ้ว่างเลยว่ะ
อู้เกือบตกมีกล่องมีกล่องไหม
ว่างเลย ไม่มีอะไรเลยยังเข้ามายังไม่เจอข้างล่างข้างล่าง
ต้องหากล่องอ่ะมัน จะมีกล่องอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างลงมาข้างล่างนี่ไงเจอแล้ว
มีอะไรบ้าง
ทอง
ไหนอย่าเพิ่งเก็บนะ
ยังยังยังขอลูกธนูเพิ่ม
เดี๋ยวดูดิ
ลูกธนูขอ
อ่ามีแผ่นซีดีครับนี่แหละของที่ต้องการแล้วก็มีบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็
มาลูกธนูแบ่งกัน
แล้วก็ obsidian แล้วก็สเต็กเอาสเต็กมาไงวะ
ไม่เอาใช่ไหมลูกธนู
ไม่เอาเอาไปเลย
โอเค
แล้วก็กางเกงทองครับกางเกงทองใครเอา
<laughs> เอาไป เอาไปแทนแล้ว นะ
gold nugget ไอ้หกสิบสี่เมื่อกี้เก็บไว้กับพี่เฟิร์สแล้วกันนะ
เก็บแล้วเก็บแล้วอุ้ยพี่ซอมบี้ตกใจหมดเลย
ไหน
นี่ไงเพื่อนเรา
อ๋อ pig ซอมบี้ใช่ไหม
ตีไหม
อย่า <laughs> ใจเย็นเบาได้เบา
<laughs> เฮ้ยเจออีกแล้วทางนี้
เออโอเคโอเคหุยหุยเจอกล่องเยอะมากครับ
เปิด
ตอนนี้มีอะไร
อ้าว รองเท้าทอง enchant enchant
ไหนดูดิ ไหนอย่าเพิ่งเก็บนะ
เนี่ย ยังไม่เก็บ
ทำไมเปิดกล่องไม่ได้อ่ะอ๋อได้ละ เออชานโซสปีดไปละ
โซ่
โซ่ขอแล้วกันนะ
เออเอาไปเอาไปให้ผมมาเฮ้ยว้ายคุณลุง
เอ้า
เอาโอ้โหเยอะเลยว่ะเยอะเลยว่ะโอ้โหเยอะโอ้โห
โหโหโห โห กลับกลับไปแล้ววะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีนี่ด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมผู้ผู้ตะบูนตะวันแล้วแล้ว
น้ำตาจะไหลเลยเมื่อกี้
เฮ้ยผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผมก็อย่าลืมกดไลค์กระดิ่งไปด้วยนะครับผมเพื่อไม่แจ้งเตือนว่า คลิปผมมาแล้วนะครับอ่าซึ่งคลิปหน้าผมก็จะไปอาจจะเป็นตัวลุยคนเดียวครับซึ่งไปหาของใหม่นะครับ อ่า เออ
มากับเพื่อนฟิล
โอเคครับผมเจอใหม่คลิปหน้าผม see you again บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย